อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
สี่วัยรุ่นตัวจี๊ดในเกมรุกของอาร์เซนอล นักเตะที่ถือว่าเป็นกำลังสำคัญ และมีฟอร์มการเล่นถือว่าค่อนข้างสม่ำเสมอของทีมอย่างอาร์เซนอล คงหนีไม่พ้นเหล่าวัยรุ่นกันเนอร์สี่คนนี้อย่างแน่นอน วันนี้เราจะมาเจาะลึกไปดูกันทีละคน ถ้าเรื่องของสถิติและความคิดเห็นส่วนตัวจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันครับ หนึ่ง บูคาโย ซาก้า เด็กปั้นของสโมสรที่ไต่เต้าขึ้นมาติดหนึ่งในกำลังหลักของทีมชุดใหญ่ได้ โดยฟอร์มที่ถือว่าไม่มีข้อสงสัยเลยจริงๆ ทำให้เจ้าตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ในรายการล่าสุดได้ไปที่เรียบร้อย โดยเจ้าตัวลงสนามให้กับอาร์เซนอลไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบหก นัด ทำไป ยี่สิบสอง ประตูกับอีก สิบหก แอสซิสต์ ส่วนในนามทีมชาติอังกฤษได้รับโอกาสลงสนามไปแล้ว เก้า นัด ทำไป สาม ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ สอง มาร์ติน โอเดการ์ด เป็นตัวที่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีม นับตั้งแต่ที่ถูกย้ายมาด้วยการยืมตัวตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว จนทำให้จบฤดูกาลอาร์เซนอลได้ทำการซื้อขาดนักเตะคนนี้ทันที และก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง เมื่อยังสามารถโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมออกมาได้เสมอ ลงสนามให้กับทีมไปแล้วทั้งหมด ห้าสิบแปด นัด ทำไป แปด ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ ส่วนทีมชาตินอร์เวย์ ลงสนามไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัด ทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ สาม เอมิล สมิธโร อีกหนึ่งเด็กปั้นคนหนึ่งของทีมที่เติบโตมาในกรุงลอนดอนอย่างแท้จริง และในปัจจุบัน ถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังหลักของทีมในเกมรุกเลยก็ว่าได้ สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรุก มีความเป็นลูกหม้อของทีมสูงมาก ทุ่มเททำงานหนักตลอด เจ้าตัวลงสนามไปแล้วทั้งหมด แปดสิบสี่ นัด ทำไป สิบแปด ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ โดยในนามทีมชาติได้โอกาสลงเล่นไป สอง นัด ทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ สี่ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ กองหน้าทีมชาติบราซิล ในวัยเพียง ยี่สิบ ปีคนนี้ ถือว่าเป็นนักเตะที่ไม่ว่าจะลงเป็นตัวจริง หรือถูกเปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองเพื่อเปลี่ยนเกม ก็สามารถสร้างความแตกต่างในทีมได้อยู่เสมอทุกครั้ง ที่ทีมมีเขาอยู่ในสนาม โดยเจ้าตัวลงสนามไปแล้วทั้งหมด แปดสิบเอ็ด นัด ทำไป สิบเจ็ด ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ โดยกับทีมชาติบราซิล ก็ได้การลงเล่นไป สอง นัด แต่ยังไม่มีประตู มิเกล อาร์เตต้า นายใหญ่ของอาร์เซนอลเปิดเผยว่าเขามีแผนที่จะคุยกับแกเรธ เซาธ์เกต ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ เพื่อขอให้บูกาโย ซาก้าได้มีเวลาพักผ่อนในช่วงซัมเมอร์ปิดฤดูกาล ตัวรุกวัย ยี่สิบ ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลไปแล้ว สี่สิบสอง คะแนน ทำไปแล้ว สิบสอง ประตู และกำลังช่วยทีมลุ้นคว้าอันดับ สี่ ในพรีเมียร์ลีก ในเกมสุดท้ายเพื่อคว้าโควต้าไปแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า หลังจากนั้นหลังจบฤดูกาล ซาก้าอาจจะต้องลงเล่นให้กับอังกฤษในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกอีก สี่ นัดในช่วงเดือนมิถุนา โดยจะพบกับฮังการี สอง นัด และอิตาลีกับเยอรมันอย่างละหนึ่งนัด อย่างไรก็ตามอาร์เตต้าออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า เขาอาจจะคุยกับเซาธ์เกตเพื่อให้นักเตะในสังกัดได้มีเวลาพักหลังจากกลำศึกหนักมาทั้งฤดูกาล เขาต้องการพัก นี่คือสิ่งที่เรามั่นใจ เขาลงเล่นไปมากมายในซีซั่นนี้ และเขาก็เล่นไปมากมายเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาด้วย คุณคาดหวังว่าผู้เล่นคนสำคัญของคุณจะได้ทำแบบนั้น บูคาโยได้แสดงเห็นถึงความสามารถและคุณภาพที่มีมาตลอดทั้งซีซั่น แต่แน่นอน คุณต้องจำเอาไว้ว่าในบางครั้งเขาต้องการพักบ้าง นี่คือสิ่งที่เราคิดกัน มันคือแผนสำหรับเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ บูกาโย ซาก้าปีกตัวเก่งของอาร์เซนอลพร้อมเจรจาสัญญาใหม่กับทีม เพียงแต่ต้องการมีใส่ค่าฉีกสัญญาลงไปในสัญญาด้วย ปีกวัย ยี่สิบ มีสัญญากับอาร์เซนอลถึงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ และเป็นตัวหลักของทีมมาเต็มฤดูกาลนี้ ซึ่งหากเขาลงเล่นในเกมสุดท้ายของฤดูกาล จะทำให้เขากลายเป็นนักเตะคนเดียวในทีมที่ลงเล่นครบทุกเกมในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ โดยเขาทำไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ อาร์เซนอลตกเป็นข่าวต้องการต่อสัญญาใหม่กับเขามาตั้งแต่ช่วงกลางฤดูกาลแล้ว แต่ก็มีเพียงการพูดคุยเท่านั้น ขณะที่นักเตะยอมรับว่าต้องการลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งถึงเวลานี้อาร์เซนอลมีโอกาสสูงที่จะพลาดการลงเล่นในฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่สุดอีกหนึ่งฤดูกาล และนั่นทำให้การต่อสัญญาใหม่อาจเกิดปัญหา